รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมเช่นเคยค่ะ หลายท่านยังคงคิดเสมอค่ะว่า ในปีนี้เรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างไรสำหรับชาวพุทธยังคงมุ่งหน้าค่ะ ที่จะร่วมกันทำบุญและก็สืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาตลอดไป
แต่มาเงยดูท้องฟ้ามีเมฆทำไมมีเมฆอย่างนี้ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝนก็มาปรารภกับคุณเทพฤทธิ์ฝนทำได้มีหนังสือเคยอ่านหนังสือทำได้ จากพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบกนิกรในทุกภูมิภาคพระองค์ทอดพระเนตรพื้นที่ต่างๆกำลังประสบภาวะแห้งแล้งและมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งนี้ด้วยความผันแปรของฤดูกาลตามธรรมชาติและการสูญเสียพื้นที่ป่า เป็นเหตุให้มีปริมาณน้ำฝนน้อยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงสังเกตเห็นว่าบนท้องฟ้ามีเมฆมากแต่ไม่สามารถก่อรวมตัวกันจนเกิดเป็นฝนได้ จึงได้พระราชทานพระราชดำริว่าน่าจะมีการทดลองนำเทคโนโลยีมาทำฝนเทียมพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลศึกษาแนวทางและทดลองปฏิบัติจึงได้เกิดโครงการค้นคว้าทดลองทำฝนเทียมโดยจัดตั้งคณะปฏิบัติการขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ.
2512 และได้ทดลองทำฝนเทียมขึ้นเป็นครั้งแรกที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และดำเนินการทดลองอีกหลายครั้งที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในปีพ.ศ. 2518 จึงมีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง และต่อมาเป็นกรมฝนหลวงและการบินเกษตร โดยมีสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโดยตรง จึงกล่าวได้ว่าฝนหลวงเป็นโครงการที่ก่อกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของราษฎรโดยแท้
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะ เรื่องราวดีๆและรายการส่องธรรมท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ค่ะ รวมจนถึงการพูดคุยกันด้วย รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ